ฮากี่โมง EP สอง อาทิตย์นี้ขอเสนอ
เป็นแฟชั่นของสุนัขนะฮะ จะซูมหน้าให้ดูนะฮะ หนูแฟชั่นหรือไง สวัสดีครับ ปกติมนุษย์เราเนี่ยเขาจะเขียนคิ้วสองข้างใช่ไหมฮะ แต่ว่าสุนัขตัวนี้ฮะ เขียนคิ้วข้างเดียวครับผม นี่นะฮะ คิ้วข้างเดียวครับผม เป็นแฟชั่นของสุนัขนะฮะ จะซูมหน้าให้ดูนะฮะ หนูแฟชั่นหรือไง นี่แฟชั่นนะฮะ ความสวยงามนะฮะ คนอื่นอาจจะคิดว่ามนุษย์เขียนสองข้างจริงไม่นะฮะ แฟชั่นสุนัขนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมเจอมาในแต่ละวันนะครับ
เล่นว่าหมากฮอตอ่ะ
เฮ้ยมันคือโหดแต่ว่า นี่
เอาวะเล่นว่าหมากฮอตนะ
ปลาโหดแต่ว่า สวัสดีครับ พอดีผมกำลังจะล้างถ้วยครับ แล้วมีคนเดินมาหาผมครับผม
เล่นว่าหมากฮอตอ่ะ
เฮ้ยมันคือโหดแต่ว่า นี่
เอาวะเล่นว่าหมากฮอตนะ
ปลาโหดแต่ว่า เดี๋ยวผมไปเล่นหมากฮอตก่อนนะครับเขาโหดมากเลยนะครับ เขามาท้าดวลหมากฮอตครับผม บริการยังเตียเตียวบริการยัง เอาก้างออก นี่นะครับ ป้องเมื่อกี้ตัวก็มีอย่าง
โอ้ย
มีป่าเนี่ย บริการยังเตียเตียวบริการยัง เอาก้างออก นี่นะครับ ชายคนนี้มีบริการนะครับ บอกผมผัดข้าวนะนี่ร้านข้าวนะฮะ คุณคุณคุณจะเอาไหมเอาก้างออก ผมจะเอาก้างออกให้ บริการเอาก้างออกนะฮะ นี่ครับแดงจิตรกร นี่ครับผม วิทยุแบบรุ่นเก่าเลยนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะฮะ นี่ครับผม สวัสดีครับ เวลาที่คุณอยากจะฟังเพลงใช่ไหมครับ คุณจะเข้า YouTube หรือเปิดโทรศัพท์ ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็จะเป็นซีดี หลังจากซีดีไม่ใช่ ไม่ใช่คำว่าหลังสิครับ ต้องใช้คำว่าเอ่อก่อนซีดี มันก็จะเป็นเทป ก่อนที่มันจะมีซีดีนะ มันจะเป็นเทป และผมจะพามาดูสิ่งที่เรียกว่าเทปและแผ่นเทปครับผม นี่คือรถของผมนะฮะ นี่ครับผม นี่คือเทปนะฮะ นี่นี่แดงจิตรกรนะฮะ นี่ครับแดงจิตรกร นี่ครับผม วิทยุแบบรุ่นเก่าเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะฮะ นี่ครับผม นี่
เขา ควงสาวเย้ยใจเกี่ยวใจ
นี่ครับ ลำโพงเก่าๆนะฮะ
แก้เหงาด้วยงาน
ในสมัยนั้นถือว่า
เย็น ร้านริม
สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับเทปตัวนี้
หยอดเพลงฟังเพลงเบียร์เช้า ชดเชยความเหงาในใจ
ครับผม ผมมารีวิวให้ดูนะฮะ ว่านี่คือเทปรุ่นเก่า ซึ่งในสมัยก่อนที่ยังไม่มีซีดีหรือว่า YouTube ยังไม่สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้นะคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรอีก ติดตามชมได้เลยนะครับ หล่อมากเลยนะฮะ นี่นะฮะ อดีตสุนัขพันธุ์ดุว่าผมกลับตัวกลับใจแล้วเป็นหมาดีนะฮะ วันนี้ผมมาซื้อของที่ซีเจนะฮะ แล้วผมมาเจอหมาน้อยเจ้าปัญญานะฮะ นี่นะครับยังหล่อน้อยอันหน้ามาดูหมาน้อยเจ้าปัญญานี่ครับ ยังรอครับผมดูเขี้ยวครับ น่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ดุนะฮะ ดูหน้าตานะฮะ หล่อมากเลยนะฮะ นี่นะฮะ อดีตสุนัขพันธุ์ดุว่าผมกลับตัวกลับใจแล้วเป็นหมาดีนะฮะ ขอขาหน่อย ขอขาหน่อย ให้ขาเป็นไหม ไม่ให้นะฮะ จะไปเล่นอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยผมเล่นกับทายาทสิงโตมันมามั่วกับผมนะฮะดูนะฮะมั่วมั่วไหมครับ นะดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย นี่ดูสิ ฟันไม่แปรงนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเจอกับทายาทสิงโตนะฮะ ผมจะให้ทุกท่านดูนะ นี่คือทายาทสิงโตนะฮะ แมวน้อยนะเมียวเมียวอันนี้ทายาทสิงโตนะฮะ เฮ้ยคุณไม่ใช่ทายาทสิงโตนะ คุณเป็นสุนัขนะเนี่ยมามั่วกับผมแล้วนะฮะ ผมไม่รู้จักเขาเลยนะฮะ นี่คือผมกำลังเล่นกับทายาทสิงโตนะฮะ ดูนะฮะ เนี่ยผมเล่นกับทายาทสิงโตนะมามั่วกับผมนะฮะ ดูนะฮะมั่วมั่วไหมครับ นะดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย นี่ดูสิ ฟันไม่แปรงนะฮะ ดูหน้าดูตานะฮะ มามั่วกับผมนะฮะ ผมต้องไปก่อนนะฮะ เขามั่วมากเลยนะฮะ